สาธุสาธุ
เพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์เพื่อเกิดเป็นความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
ความ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามี
บุตรหญิงบุตรชาย สรรพสัตว์ที่ยากทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
เจ้าป่า
ดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย
วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่
ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่
หลับตามาแล้วจะอุทิศให้เขา วิญญาณเร่ร่อน พวก เวียนว่ายตายเกิด สาธุสาธุสาธุ ปัจจัยก็ใส่ได้แต่อย่าใส่เยอะนะ ถ้ารวยๆค่อยใส่เยอะไม่ใช่ใส่ให้พระนะทานที่อื่นทานทุกที่นะ ทานได้ทุกที่ทานผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เมื่อไม่เห็นเราทานอยู่พระท่านก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย อาบน้ำ เท อย่าเทหมดนะ ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอีโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังมริตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปานะระโสยถามณิโชติระโสยถาพออย่าเทหมดนะ หงายมือขึ้น ถือไว้ ถือไว้เดี๋ยวฉันให้เดียอยู่ดีมีสุขสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวัฒนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏัน ติอายุวโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุอ้าวเอารูปผม
เอาเสื้อหูนะ
จับเอา จำได้หรือยัง
ครับ
ที่มาหมุนฝาบาทแบบนี้ จำได้นะ หมุนอย่างนี้ หมายถึงว่าแค่เราอยู่แค่นี้แล้วก็อยู่คนละจักรวาลกันแล้ว นะเรียกว่า จิตตะจิตติจิตไตจิตตาจิตคอนตัมจิตคอนตัมคอนแปลว่าก้อนเล็กที่สุดตั้มแปลว่าโมเมนตัมสนามเอกของจักรวาลโน้มถ่วงเราไว้ทุกอย่างกำหนดไว้หมดแม้ทั้งเกิดกับตายถ้าไม่เชื่อลองพรุ่งนี้ลองไป <coughs> หาหมอดูตรวจน้ำตาลอ่ะหมอตรวจปุ๊บเช็คเลือดเราใช่ไหม พอเช็คเสร็จแล้วอ้าวสิ้นเดือนมาวัดน้ำตาลใหม่นะมาที่หนึ่งนะ เสร็จแล้วทีนี้วันที่หนึ่งเราไม่ไปไหนถูกไหม เราต้องไปหาหมอเพราะอะไรเพราะอนาคตมันกำหนดปัจจุบันไว้แล้ว ถูกไหมแม้แต่เราเกิดมามันก็กำหนดเรา เกิดตายมันยังกำหนดได้ทุกอย่างมันก็กำหนดไว้หมดเรียกว่าควอนตัมพัวพันเมื่อพัวพันกันแล้ว ย่อม ผูกพันกันไปตลอดย่อมมี spring up spring down ปัจจุบันทันด่วนเลยเร็วกว่าแสง ถ้าไม่เชื่อลองขับรถไปเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเรานอนเอาเราฝันเราเห็นรูปเราไหม ไม่เห็น แล้วก็นอนกับแฟนกับลูกกับญาติ ฝันแล้วไปไหน ถามไปคนละทางนั่นแหละไปอยู่ที่เราไปที่จิตควอนตัม นะจิตตรงนี้สำคัญมากย่อสมณจิตมันคุมไปหมดเลยเพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาร่ำรวยยากจนมี ที่เป็นเศรษฐีทั้งหลายเขาสะสมบุญมาเกิด คนเราเลือกเกิดได้แต่ตัวกำหนดคือบุญกับกรรม เป็นกำหนดเรานะเพราะฉะนั้นทำบุญบ่อยๆ ทานตลอด กายวาจาใจอย่าให้ขาดตื่นเช้ามาทานกายทานให้ทำนู่นทำนี่ทำให้ผู้อื่นเขามีสุขกายสบายใจวาจาคำพูดคำจาถ้าพูดให้ไพเราะกับครอบครัวกับคนอื่นด้วยอย่างเช่นเขาไปนู่นนี่ทำทุ่งทำทางเราบอกเขาดีๆ เราเป็นผู้ทานวาจาพูดไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนใจนะ เกิดมาชาติหน้าเห็นไหมได้เป็นนักร้อง แล้วก็ใจเป็นผู้มีเมตตาเป็นผู้ให้ เป็นผู้มีเหตุมีผลสามอย่าง ทุกอย่างเกิดมาเรียนหนังสือก็ได้เป็นเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ 47 48 49 41 เสนาบดีชั้นผู้ใหญ่นะ นั่นแหละคือประสบความสำเร็จในชีวิตสาธุสาธุ อยากถามอะไรไหม ไอ้มาเดินมา10 กว่าปีแล้ว ถ้าไม่ถามก็ได้10 กว่าปีนี้เยอะไหม
กว่าเยอะเลยครับกว่า
ถ้าอยากตามหาอาตมาก็อยู่ในป่าตรงไหนไม่มีคนในภูเขาไกลๆหมู่บ้านไหนเห็นแน่นอน นะ
นี่นะคะ มาดู ห้าสาวก่อนไปหา หน่อไม้ไร่หุ้นนะคะโอ้โห ได้ปุ๋ยเยอะเลย ว้าว โอ้โหเลือดกัดหรือเปล่านี่ อันนี้คุณแม่ตื่นขึ้นมาก็ใส่ให้เลยนะคะฟาง รุ่งเรืองมั่งมีสีสุขว่าไงคะลูก แมลงกัดบอ อู้ท้องไม่ แฟบเลยนี่โอ้ใหญ่มากเลยค่ะมั่งมี นี่รุ่งเรืองนะคะ โอ้ค่ะสองสาวน้อย เขาก็กินนะคะนะ พ่อนิวก็ก่อไฟให้อยู่ ให้มันควันนะคะแล้วก็ไล่ พวกแมงเหลือด ว่าไงจ้า สาวสวย รุ่งเรืองป้าดูท้องหนูน่ะ ท้องโยเลย วันนี้ก็ไปกินหญ้านะคะกับลูกชายอีกแล้วค่ะ ส่วนคุณแม่จะปีนเขานะคะ นี่พ่อนิ่มก็ เอานะคะใบไม้นะคะ สดนะคะมาใส่ให้มันเกิดควัน ว่าไงคะ บุญมีบุญมากว่าไงคะ สาวน้อยว่าไงจ๊ะ นี่โตแล้วอู้เลือดกัดนะคะนะ โอ้จะส่องมาหาแม่ จะส่องมาหาแม่โอ้ย โอ้ย โอ้เดี๋ยวไปลูกเดี๋ยวไปตอนนี้ยังเช้าอยู่ แมลงมันเยอะเดี๋ยวมันกัด เดี๋ยวมันกัดค่ะ จับได้แล้วนะคะเนี่ย น่ารักมากเลยอุ้ยมีขวัญหน้าด้วยนี่ ว้ายสวยจังเลยนี่มีขวัญ ทั้งสองข้างเลยนะคะทุกคนนี่หนึ่งกับสองโค้งมาแล้วก็มีขวัญวนวนด้วย สวยมาก ว่าไงบุญมี โอ้บุญมีก็สวยแล้วค่ะ กินเป็นกินนะคะบุญมีนี่ โอ้ซี่โครงหายแล้วลูก ว้ายเขาสวยซะด้วย ดำเลื่อมแล้วนั่นนี่ ตอนมานี่ไม่มีสีเลยค่ะ FC ซีดนะคะซี่โครงเยอะเลย โอ้ยหุบข้าวหุบข้าวเลยบ่ลูกบ่ว้าย ว้ายกินเก่งมากเลย ตามมา ตามมาเลย ว้ายตามมาเลย ตามมาเลยอ่ะสวัสดี FC หน่อยลูก สวัสดีค่ะ หนูชื่อบุญมากค่ะโอ้โห หนูชื่อบุญมีค่ะ ดูตาสวยมาก นี่นะคะขนโอ้โหเหลืองเลยนะคะนี่ ผิวดีมากเลยแต่ก่อนมาอุ้ยเห็บเหาค่ะไม่มีแล้วอาบน้ำทุกวัน ไม่มีเห็บเหา มานี่หูเป็นล้านเลยค่ะนับเลยนะคะไข่เหาเป็นล้าน อันนั้นก็เหมือนกันนะเริ่มหายแล้วนะคะแต่ว่าเขาอาบน้ำทุกวันเนาะทำตัวสะอาดเลยเหาไม่มีนะคะมันก็ออกไปเองรีบไปเองเลย กินลูกกินกินรอพี่นะเดี๋ยวเขาจะพาไปกินหญ้าวันนี้น่ะ ดีขึ้นเยอะเลย สายๆมาก็หายนะคะพวกแมงเลือดแมลงวันประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันรอบบ่ายรอบเช้าไปกินกับลูกๆนะคะนี่ ก็คงประมาณนี้แหละค่ะเช้านี้นะคะใส่บาตรแล้วก็ มาดูแลห้าสาวตอนนี้พ่อนิ่มกำลังเตรียมกับข้าวเช้านะคะกินแล้วก็จะไปกันละค่ะเดี๋ยวสายมามันร้อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC นะคะไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะก็ขอสวัสดีค่ะ